สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่าน ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่าน ที่จะมีสันติสุขและกำลังที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้อยู่ใน2 ซามูเอลบทที่ 2 ดาวิดทูลถามพระเจ้าว่าควรกลับไปที่ยูดาห์หรือไม่ พระเจ้าก็ทรงตอบดาวิดว่าจงลุกขึ้นเถิด ดาวิดก็พาภรรยา2คนกับครอบครัว ไปอยู่ในยูดาห์อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆในรอบเฮโบรน ชาวยูดาห์มาเจิมตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์อย่างเปิดเผย ซามูเอลเจิมตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์แล้วเมื่อหลายปีก่อนนะครับใน1 ซามูเอลบทที่16ข้อที่13แต่ตอนนั้นทำอย่างลับๆการเจิมครั้งนี้เป็นการรับตำแหน่ง อย่างเป็นทางการของ กษัตริย์ดาวิดต่อหน้าสาธารณชน ชาวอิสราเอลที่เหลืออยู่ก็ไม่ยอมรับดาวิดในฐานะกษัตริย์จนเวลาผ่านไปถึง7 ปีครึ่ง ดาวิด ส่งผู้สื่อสาร ไปขอบคุณชาวยาเบสกิเลอาดที่เสี่ยงชีวิตนำศพของกษัตริย์ซาอูลมาฝัง ชาวยาเบสแสดงความ กตัญญูความเมตตาต่อซาอูล เพราะว่ากษัตริย์ซาอูลเคยช่วยเมืองยาเบสกิเลอาดให้พ้นจากศัตรูนะครับใน1 ซามูเอลบทที่ 11 ต่อไปอับเนอร์แม่ทัพของ กษัตริย์ซาอูล ได้พาอิชโบเชตราชโอรสของ กษัตริย์ซาอูลไปที่เมืองมหานาอิม และสถาปนาเป็นกษัตริย์เหนือกิเลอาด เหนือคนอาชู คนยิสราเอล และก็คนเอฟราอิมคนเบนยามินและอิสราเอลทั้งหมดเราจะเห็นนะครับสองอย่างก็คือดาวิดเป็นกษัตริย์ในยูดาห์ ส่วนอิสราเอลที่เหลืออยู่ก็ยอมรับอิชโบเชตเป็นกษัตริย์ของพวกเขา เราเห็นถึงความแตกแยกกันนะครับไม่เป็นหนึ่งเดียวกันแบ่งแยกแบ่งกษัตริย์กัน ทหารฝ่ายอิชโบเชตคืออับเนอร์แม่ทัพของซาอูล พบกับทหาร ของดาวิด เพื่อจะ ประลองดาบกัน ที่ข้างสระ นะครับเมืองกิเบโอน ทหารนะครับฝ่าย ของ ดาวิดก็คือโยอาบ บุตรนางเซลูยา ก็เลือกฝั่งละ12คน ฝั่งของอับเนอร์12คนฝั่งของ ทหารของยูดาห์12คนเพื่อที่ประลองดาบกัน เผ่าเบนยามินก็อยู่ฝ่ายอับเนอร์ เผ่ายูดาห์ก็อยู่ฝ่าย ดาวิดนะครับฝ่ายดาวิดก็คือ โยอาบ การต่อสู้ดุเดือดกันมากผลสุดท้ายก็คืออับเนอร์และคนอิสราเอลก็พ่ายแพ้ต่อทหารของดาวิด บุตรทั้งสามของนางเซรุยาก็คือโยอาบอบิชัยและ อาซาเฮล นะครับส่วนอาซาเฮลนั้นเป็นคนที่วิ่งเร็วมากในพระวจนะของพระเจ้าบันทึกว่าเป็นคนที่วิ่งเร็วมากก็วิ่งตามอับเนอร์ไปอับเนอร์เตือนว่าให้กลับไปมิฉะนั้น อาจจะถึงเสียชีวิตได้ เตือนแล้วไม่ฟังนะครับอับเนอร์เตือนแล้วไม่ฟัง ก็เมื่อเข้าไปใกล้อับเนอร์อับเนอร์ก็เอาคนหอกแทงท้องของอาซาเฮลตาย เมื่อพี่ชายโยอาบมาถึงก็นำศพน้องชายไปไว้ในอุโมงค์เมืองเบธเลเฮม พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับมีอยู่2อย่างก็คือ 1. ต่างฝ่ายต่างอยากเป็นใหญ่ อับเนอร์ก็นำอิชโบเชตนะครับให้มาเป็นกษัตริย์นะครับเขาคิดอยากจะเป็นใหญ่คอยหนุนหลังกษัตริย์และก็อับเนอร์ตัวคนนี้นะครับที่เป็นตัวอันตรายและเป็นคู่แข่งของดาวิด ส่วนดาวิดนะครับเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้แล้วนะครับต่อจากกษัตริย์ซาอูล ส่วนอิชโบเชตนั้นมนุษย์เลือกกันเองผลสุดท้ายก็คือไปไม่รอด อย่างที่สองก็คือ ไม่ยอมรับการตักเตือน อาซาเฮลนะครับอับเนอร์เตือนแล้วว่าให้กลับบ้านอย่าตามนะเพราะว่าเขาเกิดการฆ่ากันอยู่นะครับอับเนอร์ก็หนีไป แล้วก็อาซาเฮลก็ตามไปผลสุดท้ายเมื่อไม่ฟัง จุดจบก็คือความตายนะครับการเชื่อฟัง เป็นสิ่งที่ดีนะครับเมื่อเขาตักเตือนแล้วไม่ฟังผลสุดท้ายก็คือความตาย ดังนั้นเราต้องถ่อมใจและเรียนรู้ไปกับพระเจ้า1เปโตรบทที่5ข้อที่6นะครับบอกว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงใต้พระหัตถ์ อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร นะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้า ต่างฝ่ายต่างอยากเป็นใหญ่นะครับ ใน ผู้เชื่อนะครับเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อเราไม่ควรที่จะเป็นใหญ่นะครับเราทุกคนมีสิทธิ์ที่เท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้าผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือพระเยซูคริสต์ เราต้องยอมรับคำตักเตือนจากคนอื่นนะครับเมื่อคนอื่นตักเตือนชีวิตของเรานะครับเราต้องยอมรับแล้วก็เราปรับปรุงแก้ไขให้ดีนะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพรให้กับพี่น้องนะครับจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
เวลานี้เราจะถ่อมตัวลงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์อภัย บาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเราให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา แล้วพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ